ชลรัศมีกับ วี ไอ พี
ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง ปักหมุดร้านให้ลูกค้าหาเจอสมัคร Google My Business ฟรีที่ เอส ซี บี Gulf ผู้ผลิตพลังงานชั้นนำของไทย สร้างพลังงานสร้างความเป็นไปได้ ฉีดชน สาม เวลาออร่ามาเต็ม เอเซนน้ำแร่บริสุทธิ์ผสมทองคำแท้ ยี่สิบสี่ เค มีจำหน่ายแล้วที่ King Power และร้านจำหน่ายสินค้าชั้นนำ หรือติดต่อทาง ไลน์ แอทชนเฟสมิส
ยารักษาความโลภหมั่นให้ทาน ยารักษาความโกรธหมั่นรักษาศีล มีจิตเมตตากรุณา ยารักษาความหลงหมั่นเจริญ สมถะวิปัสสนา ตาของเรานี่เหมือนงู หูของเราเหมือนจระเข้ จมูกของเราเหมือนนก ปากลิ้นของเราเหมือนหมาบ้าน ตัวของเราเหมือนหมาป่า ใจของเราเหมือนลิง เอาสติมาติง จึงจะได้ถึงพระนิพพาน อันว่าความทุกข์สุขอยู่ที่จิตใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจยึดถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าใจไม่ยึดถือก็เป็นสุข ไม่ต้องทุกข์ใจ อะไรอะไรสำคัญอยู่ที่ใจของเรานี่เอ่ย
แม้ว่าเด็กชายบุญชุ่มจะอยากบวชแค่ไหนก็ไม่เป็นผลด้วยที่บ้านไม่เห็นด้วย กระทั่งอายุย่างเข้า สิบเอ็ด ปี เด็กชายบุญชุ่มจึงได้บวชเรียนเป็นสามเณรอย่างที่ตั้งใจ แต่ก่อนที่เด็กชายบุญชุ่มจะเข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณรนั้น ได้ฝันว่ามีหลวงปู่รูปหนึ่งถือไม้เท้ายืนอยู่ใต้ต้นโพพร้อมกับพูดว่า ในภายภาคหน้าจะได้เป็นครูบาอาจารย์เป็นที่พึ่งของมนุษย์โลกทั้งหลาย จากนั้นหลวงปู่ก็เดินจากไปจนลับตาเด็กชายบุญชุ่มเก็บความสงสัยนี้ไว้ไม่ได้บอกกล่าวใคร จนเข้าบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดศรีบุญเรือนในอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย โดยมีพระครูหิรัญยเขตคณารักษ์วัดศรีบุญเรือน เจ้าคณะอำเภอเชียงแสนเป็นองค์พระอุปัชฌาย์โดยบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่สามเณรบุญชุ่มอยู่ใต้ร่มกาสาวพัสตร์ ครั้งหนึ่งเคยมีชาวบ้านเดินทางมาขอร้องให้สามเณรบุญชุ่มทำน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์เพื่อปัดเป่าภูตผีปีศาจให้ เนื่องจากเคยมีปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้นกับคณะลูกศิษย์และชาวบ้านที่เข้าฟังเทศน์ฟังธรรมจากสามเณรบุญชุ่มทำให้ชาวบ้านปักใจเชื่อว่าท่านมีอิทธิฤทธิ์มีความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งท่านก็แนะเพียงว่าควรหมั่นไหว้พระทำบุญให้ทานรักษาศีลห้าข้อให้ดีและภาวนาพุทโธพุทโธเพื่อสักวันท่านจะได้พ้นทุกข์ หลังจากสามเณรบุญชุ่มอายุย่างเข้า ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่ ครั้งนั้นมีพระราชพรหมาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดสำเภาเป็นองค์อุปัชฌาย์ซึ่งหลังจากที่อุปสมบทเป็นพระภิกษุนั้น พระครูบาบุญชุ่มก็ได้เดินทางไปแสวงบุญทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะที่ประเทศเมียนมาท่านมีความผูกพันเป็นอย่างมาก ครั้งแรกที่ท่านมาจำพรรษาที่นี่ค่ะ ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหกครั้งนั้นท่านมาจำพรรษาเพราะพุทธศาสนิกชนในเขตจังหวัดท่าขี้เหล็ก มานิมนต์ให้ท่านไปบูรณปฏิสังขรณ์วัดเก่าที่วัดพระนอนบ้านทุ่ง รวมถึงวัดพระธาตุดอนเรือง และวัดต่างๆอีกหลายวัดในเมียนมา นอกจากนี้ท่านยังได้บูรณปฏิสังขรณ์วัดในประเทศลาวและประเทศจีนอีกด้วยค่ะ การจำพรรษาในต่างประเทศของพระครูบาบุญชุ่มได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูและเคารพนับถือจากพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ ไทยยอง ว้า ไตดอย และไทยลื้อ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากความเลื่อมใสศรัทธาในตัวท่าน โดยท่านเป็นดังสัญลักษณ์ เป็นตัวแทนของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา มีศีล สมาธิ ปัญญา เป็นเครื่องร้อยรัดศรัทธาของพุทธศาสนิกชน จนได้รับการกล่าวขานว่า พระผู้เลื่อมใสศรัทธาของผู้คนสี่แผ่นดินสองฝั่งโขง นอกจากพระครูบาบุญชุ่มจะเดินทางไปสร้างพระธาตุหรือบูรณะพระเจดีย์วิหารในดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำโขงแล้ว ท่านยังไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดีย เขตปกครองตนเองทิเบตและภูฏาน ความเลื่อมใสศรัทธาในพระครูบาบุญชุ่มนั้นไม่ใช่มีแต่คนธรรมดาสามัญเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงสมเด็จพระราชชนนีของประเทศภูฏานด้วย โดยพระองค์ได้นิมนต์พระครูบาบุญชุ่มไปที่พระราชวังของพระองค์ ครั้งนั้นมีพระบรมวงศานุวงศ์ของราชวงศ์ดรุกยูได้มากราบนมัสการพระครูบาบุญชุ่ม ซึ่งมีเจ้าชายนำเกลวังชุก สมเด็จอา ซึ่งในขณะนั้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทน พระราชาธิบดีจิกมี่ชิงเยนำเกลวังชุก กษัตริย์ลำดับที่สี่ รวมถึงสมเด็จพระสังฆราชแห่งภูฏานด้วย ซึ่งทุกพระองค์ต่างก็เลื่อมใสศรัทธาในพระครูบาบุญชุ่มเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นพระครูบาบุญชุ่มก็ได้รับนิมนต์ให้ไปประเทศภูฏานอยู่เป็นประจำ พระครูบาบุญชุ่มไม่เพียงแต่สร้างถาวรวัตถุเพื่อเป็นศาสนสถานไว้ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น แต่ท่านยังได้สร้างสาธารณูปโภคจำเป็นอื่นๆด้วย อย่างถนนหนทาง สะพาน โรงเรียน และโรงพยาบาล ทั้งในเขตพื้นราบและบนภูเขาสูงหลายต่อหลายแห่งเลยทีเดียวค่ะ สิ่งหนึ่งที่พระครูบาบุญชุ่มไม่เคยลืมเลือนและมองข้าม คือการสร้างคน ท่านได้ให้การสนับสนุนการศึกษา ส่งเสริมให้ทุกคนได้ฝึกอบรมวิชาชีพต่างๆ ควบคู่ไปกับการพัฒนาจิต โดยชักนำให้ปฏิบัติกิจด้านพระพุทธศาสนา ให้ได้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งยังส่งเสริมฟื้นฟูวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของท้องถิ่น ไม่ให้สูญสลายเลือนหายไปตามกระแสโลก
สมัยก่อนนี่ท่านครูบาไปที่ไหนพ่อแม่เปิดก็ไปแล้วเปิดก็เอามาอู้อู้ให้เราฟังอีกอะเนาะ แล้วก็มันก็เลยมันก็เลยซึมซับเข้ามาตั้งแต่น้อยๆละเจ้า ท่านจะสอน อู้ฟังแล้วก็ เข้าใจง่ายนะเจ้า แล้วก็ใจกับชีวิตประจำวันได้ค่ะ กับครอบครัวของเราได้ ก็อย่างเช่นว่าอย่างปกติแม่จะเป็นคนที่ว่าบางทีนี่ เราเป็นคนพูดมากเองเนาะแต่ ฟังธรรมของ ท่านครูบาแล้วก็รู้สึกเอามาดูตัวเก่าว่าเออให้เรา อู้นักไปแต่ มันก็ย่างให้เราสงบลงได้ที่ที่ท่านสอนมาแล้วเราก็มาดูตัวเองนี่นะคะ
ทำไมถึงศรัทธาล่ะคะ ก็คือ ตั้งแต่เด็กนะคะคือ ที่บ้านนะคะ ก็เห็นตั้งแต่ผู้ใหญ่นะคะหลักผู้หลักผู้ใหญ่ก็ติดศรัทธามาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กเราเห็นท่านเราเห็นทั้งพ่อแม่เราศรัทธาท่านทั้งคนในบ้านศรัทธาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยเป็นเหมือนยึดเหนี่ยวจิตใจมาตั้งแต่นั้นมาค่ะ คือเวลาแบบเจอท่านแล้วรู้สึก อิ่มอิ่มอกอิ่มใจ <laughs> แล้วก็เหมือนได้บุญได้ ได้รับพรจากท่านนะคะ ท่านก็สอนให้รู้จักพอเพียงรู้จักทำความดีอะค่ะ
อืมอันนี้รู้จักมานานแล้วนะครับเนาะครูบาบุญชุ่มนะครับตั้งแต่เป็นสามเณรนะครับเนาะคือเป็นเป็นพระนะครับเนาะที่ปฏิบัติธรรมได้ดีเลยนะครับ คือไม่เอาเปรียบ พระพุทธศาสนานะครับเนาะคือไม่เอาเปรียบพุทธศาสนิกชนนะครับ ท่านเป็นพระที่ตั้งใจทำงานนะครับเนาะคือไม่หวังผลประโยชน์อะไรนะครับ ท่านจะทำหน้าที่นี้ดีได้ดีที่สุดเลยนะครับเนาะ
สำหรับตัวทิพย์นะคะ ได้มีโอกาสติดตามพระครูบาบุญชุ่มไปแสวงบุญ รวมถึงฟังธรรมเทศนาหลายครั้งเลยทีเดียว วันนี้ทิพย์จะประมวลภาพเหล่านั้น ภาพแห่งพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ที่มีต่อพระครูบาบุญชุ่มมาให้ได้ชมกันค่ะ
นิกุติงวาอาทิตังวากาตังวาปัจจุปันนังวาอุปคุตเทนะ กาตังปุญญาสามินาวามานาสวะปมาตังวาอากาลาวังวาอากาสิมายตาธัมมังปฏิกาโลมาเตสโลปันติพุทธติลตนาปัญจกังอนุกัมปังอุปาตยะ ปูเจ มิหลับตาภาวนาสังหานาทีกุกกุกคนหายใจเข้ายาวๆออกยาวๆ หายใจเข้าว่าพูดหายใจออกว่าโท สมันตานันตาจักวาลิสุอัตตกสันตุเตวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสกโมคาตังยังยัง ธรรมสวนากาโลอายัมภาตันตา ธรรมสวนากาโล อายัมภาตันตาธรรมสวนากาโล วาจาสงบใจน้อมกายถวายชีวิต เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา ขอให้สมความปรารถนาทั้งทางโลกทางธรรม ให้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานทุกผู้ทุกคนทุกรูปทุกนามแด่เทินสาธุสาธุโสตะเกเกสโตปิธิภากสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตโมนิปุงกะโวกุมาลกสโปเท
ภาพของพลังมหาชนที่ปรากฏให้เห็นอยู่นี้นะคะ
โล ปิสังฆัง
เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทิพย์รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างมาก
สรณัง กัจฉามิ
ศิษยานุศิษย์ของพระครูบาทุกคนที่มาที่นี่มาจากหลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายสถานะทางสังคม ซึ่งถึงแม้ว่าจะแตกต่างกันขนาดไหน แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือทุกคนต่างมาด้วยความศรัทธา ตั้งมั่นด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ด้วยปรารถนาว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้พบกับพระครูบาบุญชุ่ม ได้ฟังพระธรรมเทศนาของท่าน เพื่อที่จะนำหลักธรรมคำสอนไปปฏิบัติเป็นแนวทางของชีวิตค่ะ
ให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง
ให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง
ทำกุศลให้ถึงพร้อม
ทำกุศลให้ถึงพร้อม
ด้วยกายวาจาใจอันบริสุทธิ์ คือบรรลุถึงมรรคผลนิพพานเห็นแจ้งอริยสัจธรรมทุกสิ่ง อันนี้เรียกว่าญาณทัศนวิสุทธิ คือวิสุทธิธรรมทั้งเจ็ดอันนี้เป็นธรรมะชั้นสูงแต่เราต้องศึกษาปฏิบัติไปเรื่อยๆถึงจะรู้และพากันปฏิบัติธรรม ทั้งหมดคือโพธิ ปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการคือสติปัฏฐานสี่ว่าแค่หัวข้อเท่านั้นสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา เอออันนี้เรียกว่าอิทธิบาทสี่อินทรีย์ทั้งห้า ความเป็นใหญ่ศรัทธาความเป็นใหญ่คือความเพียรความเป็นใหญ่คือสติความเป็นใหญ่คือ สมาธิความเป็นใหญ่คือปัญญาพละทั้งห้ากำลังทั้งห้ากำลังคือศรัทธากำลังความเพียรกำลังสติกำลังสมาธิกำลังปัญญา แล้วโพชฌงค์ทั้งเจ็ด สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสติสมาธิปัญญาเออทำ สติ ธรรมวิจยะวิริยะปีติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาอันนี้คือโพชฌงค์ทั้งเจ็ดโพชฌงค์ทั้งเจ็ดเป็นทางเข้าสู่มรรคผลนิพพาน
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะวันนี้เราได้รู้จักกับประวัติความเป็นมาแล้วก็เส้นทางชีวิตของพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรกันไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะพลังความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยชาวจีนชาวลาวชาวเมียนมาแล้วก็ชาวภูฏานนั้นมากมายทีเดียวนะคะซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะพระครูบาบุญชุ่มได้ออกเดินทางไปเทศนาธรรมในพื้นที่ต่างๆมากมายด้วยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาติดตามเรื่องราวของพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรกันต่อเวลาเดิมทางททบห้าในรายการชลรัศมีกับ วี ไอ พี นะคะหากคุณผู้ชมมีคำแนะนำหรือต้องการที่จะพูดคุยกับเราขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้แล้วค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วแล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ชนรัศมีกับ
ขอขอบคุณ สี่จี ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนยิ้มได้เมื่อภัยมา
ขออนุโมทนาฝากถึงรายการชลรัศมี วี ไอ พี ขออนุโมทนาบุญเผยแผ่ธรรมะไปทั่วโลกขอทุกคนตั้งใจปฏิบัติธรรมตั้งสติให้ดีทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ได้สมความปรารถนา แด่เถิด